22 สิงหาคม 2566 นายสันติธร ยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดโครงการ ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ PGS ปีงบประมาณ 2566 ณ ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ PGS สวนรักดินหอม ตำบลหนองช้างคืน อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน โดยมี นายสุทธิวัฒน์ นิธิสมบัติ ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินลำพูน หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เจ้าหน้าที่ประชาชนในพื้นที่ เข้าร่วมกิจกรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนกล่าวว่า โครงการนี้เป็นการสร้างโอกาสให้เกษตรกรรายย่อย ได้เรียนรู้ร่วมกันในเรื่องเกษตรอินทรีย์ การสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ในการพัฒนาการผลิตให้เข้าสู่ตลาดได้มากขึ้น ด้วยการพึ่งตนเอง สร้างกลุ่มบนพื้นฐานความพอดี พอเพียง เรียนรู้แบ่งปัน ทำให้เกษตรอินทรีย์ขยายผลได้มากขึ้น